สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันรวยนะครับผมวันเฮงวันรวยวันหมานกันนะครับ เช้าวันที่ 16 มิถุนายน 2565 นะครับผม เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับ คนไหนที่เข้ามาแล้วมาชมแล้วนะครับอย่างที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นทางเพจอ้าย พองพารวยนะครับอ้าย พอง 99 แล้วก็ทางช่อง YouTube ออนซอนถิ่นอีสานนะครับผม ขอให้ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เยอะๆนะครับ ผมตอนนี้ก็ ถูกปิดกั้นการมองเห็นอยู่นะครับ ผมขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมที่เข้ามารับชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจทางช่อง YouTube นะครับ ผม แอดมินก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมคนไหนที่นะครับยังรอติดตามแนวทาง นะครับของเจ๊หนึ่ง3ล้านอยู่นะครับ ผมเนาะวันนี้แอดก็ได้ ไปตามมาให้แล้วนะครับสำหรับสูตรเจ๊หนึ่ง3ล้านนะครับ สูตร3พลังนะครับ คน FC ก็ยังนะครับโทรมาถามแล้วก็คอมเมนต์มาถามเยอะนะครับผม เนาะวันนี้ก็ได้ไปตามมาให้แล้วนะครับสำหรับแนวทาง นะครับ สูตรคำนวณนะครับ สูตร 3 พลังนะครับ ผมสูตร 3 พลังนะครับเอา1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับรีบจดรีบแคปไปนะครับสำหรับ แนวทางของเจ๊หนึ่งนะครับนะครับ จดเลยนะครับ ผมจดเลยเด้อ จดจดจดนะครับ ผมนะครับ ตัวเลขในตารางนี้นะครับ6ตัวนะครับมี 509 783นะครับ 509 783นะครับลองจับแบบนี้ก็ได้นะครับ509 783นะครับ3ตัวหรือว่าจะจับ กล้วยไปกล้วยมาเอานะครับผมเนาะ นะครับเด้อนะครับจับตรงๆนี้แบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับสูตร J1 นะครับพี่น้องจดจดจดรีบจดรีบแคปกัน นะครับรีบจดรีบแคปกันเลยนะครับ ให้เราเด้อนะครับสำหรับสูตร J1 นะครับผม3ตัว3ตัวมีนะครับ509 093 385นะครับสำหรับ3ตัวบนนะครับ3ชุด3หาง สำหรับ2ตัว จับคู่นะครับบนล่าง มี05 09 58 59 80 93นะครับ มีตัวกันอีกต่างหากนะครับตัวกันอีก79กับ83นะครับ จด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 รีบจดรีบแคปกันเลยนะครับ รีบจดรีบแคปกันเลยเด้อสำหรับสูตร3พลังของ J1 3ล้านนะครับ จดกันเลยครับผมจดกันเลยจดกันเลย รีบจดรีบแคปกันนะครับ1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ วิ่ง นะครับผมสำหรับเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งนะครับปล่อยนะครับปล่อยไป ใน กลุ่มไลน์นะครับผมในกลุ่มไลน์ VIP ของ J1 นะครับ คนไหนที่อยากจะเข้ากลุ่มไลน์ VIP J1 นะครับ สำหรับ แนวทางนะครับเลขวิ่ง นะครับจดตามเบอร์โทรนี้นะครับแอดไลน์ตามเบอร์โทรนี้นะครับ แอดไลน์ตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับสำหรับคนไหนนี้นะครับชอบสายวิ่งสายรูดนะครับผม สายวิ่งสายรูดนะครับ แอดไลน์เบอร์โทรนะครับผมแอดไลน์เบอร์โทรได้เด้อ นะครับสำหรับเลขวิ่ง J1 นะครับก็ไม่เคยพลาดนะครับ นะครับผมสำหรับแนวทางของ J1 นะครับสำหรับเลขวิ่งก็ไม่เคยพลาดนะครับคนไหนที่ยังรอติดตามอยู่ ก็ตามมาให้เราเด้อนะครับสำหรับแนวทางของ J1 สูตร3พลังนะครับ จับคู่ให้นะครับจับคู่ให้เด้อสำหรับ J1 สูตร3พลัง เน้นตัวไหน เน้นตัวไหนเนาะนะครับผมนะครับแอดน่าจะเป็นเน้น05นะครับ05นะครับ05ตัวเน้นน่าจะเป็น05นะครับ05 09นะครับ05 09จัดไปนะครับผม สำหรับ สูตร3พลังของ J1 นะครับ อีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับผมรัฐบาลจะประกาศผลรางวัลนะครับผม รีบเลยนะครับ1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับผมวันนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ผม1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอให้ท่านโชคดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับขอให้ท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่ว่ามันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะ ลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลอง เอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นแล้วค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
แม่น ดีอีหลีแล้วค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ
ครับ
แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาดในกระเกียวมั้งเขา
อืม
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาใส่กระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ
บูชาไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
ลองเสี่ยงโชคลองเบิ่งเนาะ นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ
ครับ
ผู้ขายก็รอเด้อเจ้าค่ะ
น่าน
สาธุสาธุ
นี่แหละค่ะ ผู้ขายก็รอรอ เห็นคนรอมาได้ยายจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะ ติดโตก็ถืกเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง